สรุปข่าวเกมประจำสัปดาห์กับ GamingDose กลับมาอีกครั้งในสัปดาห์นี้จะมีอะไรใหม่ๆให้เราได้ติดตามกันบ้าง ตามมาดูพร้อมกันเลยครับ เริ่มต้นกันที่ Call of Duty นะภาคใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเตรียมหวนคืนสู่จักรวาล Black Ops กันอีกครั้ง ข่าวลือใหม่ของ Call of Duty ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับระบุว่าตัวเกมเนี่ยจะอยู่ในจักรวาลซีรีส์ Black Ops และจะมีฉากหลังเป็นสงครามอ่าวในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ สำหรับรายละเอียดอื่นเพิ่มเติมมีการระบุว่าตัวเกมเนี่ยจะมีบรรยากาศโดยรวมคล้ายกับเกมภาค Black Ops นะครับที่ผ่านมา ผู้เล่นในเกมภาคนี้จะรับบทเป็นสมาชิกหน่วย ซี ไอ เอ ที่มีภารกิจลับ มีการเผชิญหน้ากับความขัดแย้งภายในองค์กรและทำทุกวิถีทางเพื่อให้สหรัฐเอาชนะสงครามอ่าวได้สำเร็จ และเนื้อเรื่องจะมีการอ้างอิงจากเนื้อหาประวัติศาสตร์จริงนะครับ บุคคลจริงก็จะมีบทบาทในเกมด้วย ไม่ว่าจะเป็นประธานาธิบดีสหรัฐจอร์จ เอช ดับเบิลยู บุช ประธานาธิบดีอังกฤษมาร์กาเร็ต แทชเชอร์ และซัดดัม ฮุสเซน มีความเป็นไปได้ว่าเนื้อเรื่องในภาคนี้จะมีฉากหลังเป็นประเทศอียิปต์ ซาอุดิอาระเบีย คูเวต และประเทศอื่นๆ ในแถบสหรัฐอาหรับที่ได้รับผลกระทบจากสงครามอ่าว ส่วนคอนเทนต์ของเกม Call of Duty Black Ops ภาคใหม่นี้วงในก็เผยว่าในเนื้อเรื่องจะมีภารกิจขับรถถัง ได้ใช้อุปกรณ์การรบต่างๆ จะเป็นการย้อนยุคจากภาค Modern Warfare นะครับ มีการนำแผนที่ Multiplayer ของภาค Black Ops ต้นฉบับเนี่ยกลับมา Remaster ใหม่ และเกมภาคนี้ก็จะรองรับ Warzone สองจุดศูนย์ เหมือนกับภาคก่อนๆด้วยสำหรับ Call of Duty Black Ops ภาคใหม่นี้จะเป็นผลงานของ Treyarch นะครับ และก็เป็นผลงานที่ใช้เวลาสร้างนานถึง สี่ ปี แน่นอนว่าเกมเมอร์และทีมงานภายในองค์กรเนี่ยก็ตั้งความหวังกับผลงานชิ้นนี้เอาไว้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว ส่วนปัจจุบันในตอนนี้นะครับ ค่าย Activision และ Sledgehammer Games ก็กำลังมุ่งเน้นการสนับสนุนและปรับปรุงแก้ไขเกมภาคปัจจุบัน อย่าง Modern Warfare สาม ที่เพิ่งออกวางจำหน่ายไปเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้กันอยู่ซึ่งถือเป็นภาคที่มีกระแสรีวิวค่อนข้างตกต่ำนะครับ แม้ว่าทาง Activision จะแถลงว่าตัวเกมนั้นประสบความสำเร็จสูงมากในด้านยอดขายและจำนวนผู้เล่นในช่วงเปิดตัว ข่าวต่อมานะครับกับการเปิดตัว The Last of Us Part ทู Remaster นะครับ ซึ่งจะมีกำหนดขายในช่วงมกราคมปีหน้า อายุเกมหลักเนี่ยอาจจะไม่นานนัก แต่ว่าฉบับ Remaster ก็เตรียมออกวางจำหน่ายในเร็วๆนี้แบบด่วนจีเลยนะครับสำหรับเกมแอคชั่นผจญภัยเอาชีวิตรอดชื่อดังอย่าง The Last of Us Part ทูถึงแม้ว่าตัวเกมภาคต้นฉบับนะเพิ่งจะวางขายไปเมื่อปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานี้ แต่ล่าสุดเนี่ยทีมงาน Naughty Dog นะผู้พัฒนาก็ประกาศปล่อยตัวเกมเวอร์ชัน Remaster ให้กับเครื่อง PlayStation ไฟว์ โดยกำหนดวางจำหน่ายก็คือ สิบเก้า มกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ โดยมีข่าวดีก็คือนะครับใครที่มีตัวเกมบนเวอร์ชันเครื่อง PlayStation โฟร์ อยู่แล้วนะครับสามารถขออัปเกรดเป็นตัวเกมฉบับใหม่ได้ โดยจ่ายเงินเพิ่มอีกเพียง สิบ เหรียญหรือประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ส่วนข้อมูลของไฟล์เซฟต่างๆ ก็สามารถถูกโอนย้ายมาให้กับตัวเกมฉบับใหม่ได้เช่นกันสำหรับฟีเจอร์หลักๆที่เพิ่มเข้ามาในเวอร์ชัน Remaster นี้นะครับก็ได้แก่โหมด Roguelite ที่มาในชื่อ No Return เป็นการต่อสู้เป็นรอบๆนะครับแล้วก็สุ่มเกิดศัตรูในฉากที่ไม่ซ้ำกัน ให้เราเนี่ยได้พยายามเอาตัวรอดให้นานที่สุด โดยในโหมดนี้เราจะสามารถเล่นเป็นตัวละครอื่นๆ ที่เราไม่มีโอกาสได้เล่นในเกมหลักด้วย แล้วก็มีตารางคะแนน Leaderboard จากทั่วโลกให้เราได้ทำคะแนนสู้กับผู้เล่นคนอื่นในแต่ละวันด้วย โหมดกีตาร์ Free Play นะครับหยิบเอาฉากเล่นกีตาร์ในเกมมาพัฒนาต่อยอดเพิ่มเครื่องดนตรีใหม่ๆนะเพิ่มสถานที่และตัวละครที่แตกต่างกันมาเล่นดนตรีในโหมดนี้ได้ด้วย รวมไปถึงยังมีการเพิ่ม footage ผู้กำกับ Neil Druckmann นะที่จะมาคอมเมนต์ถึงฉากต่างๆในเกม เพิ่ม Lost Level นะครับด่านที่ถูกตัดออกจากเกมเต็มนะครับให้เราสามารถเข้าไปเดินสำรวจได้ตามใจชอบ และสุดท้ายนี้การอัปเกรดกราฟิกใหม่แบบยกเครื่องนะครับแสดงผลแบบ โฟร์ เค ในโหมด Fidelity และ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พี Upscale นะครับไปเป็น โฟร์ เค ในโหมด Performance นะครับนอกจากนั้นยังเพิ่มรายละเอียดพื้นผิว เพิ่มระยะการมองเห็นและปรับปรุงแสงเงา แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย ข่าวต่อมานะครับคะแนนรีวิว Starfield ลดต่ำลงแบบต่อเนื่องบน Steam นะครับก็ Starfield เนี่ยกลายเป็นเกมที่มีบทวิจารณ์ทั้งหมดจากผู้ใช้ใน Steam เป็นแบบผสมกันแล้วนะครับหลังจากที่ผู้เล่นรีวิวแสดงความผิดหวังต่อตัวเกมกันอย่างต่อเนื่อง ผลงานเกมฟอร์มยักษ์นะครับตัวล่าสุดของค่าย Bethesda นะครับกลายเป็นงานเกมที่มีกระแสตอบรับย่ำแย่ที่สุดของค่ายในเวลานี้ไปซะแล้วนะครับหลังล่าสุดเนี่ยคะแนนรีวิวโดยรวมของเกมนี้บน Steam เนี่ยตกต่ำลงมาอยู่ในระดับ Mix หรือผสมกัน หลังจากเริ่มตกมาในระดับดีหรือว่า Positive ในช่วงแรกของการวางจำหน่าย แม้ว่าในตอนแรกนะครับตัวเกมจะมีกระแสที่แรงพอสมควรและทำผู้เล่นไปได้ถึง หก ล้านคน ขึ้นเป็นเกมค่าย Bethesda ที่เปิดตัวปังที่สุดนะครับแต่ สอง เดือนผ่านไปความนิยมของเกมก็ค่อยๆ ลดต่ำลงแบบชัดเจน โดยปัจจุบันเนี่ยรีวิวจากผู้ใช้งานจำนวนประมาณ หกพัน คนบน Steam นะครับมีเพียง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่โหวตแง่บวกให้กับตัวเกม ถ้าไปส่องดูความคิดเห็นโดยรวมของผู้เล่นทั้งหมดนะครับ Steam เนี่ยแล้วก็ Reddit ด้วยในห้อง Starfield นะครับก็จะพบหลายสาเหตุที่ทำให้แฟนเกมผิดหวังกับผลงานชิ้นนี้ โดยส่วนใหญ่แล้วนะผู้เล่นรู้สึกว่าระบบการเล่นโดยรวมนั้นน่าเบื่อมาก แล้วก็มีข้อจำกัดหลายอย่าง ขณะที่หลายความเห็นนะครับที่ชื่นชอบตัวเกมในช่วงแรกก็เริ่มรู้สึกว่าระบบการเล่นโดยรวมของเกมนั้น มันไม่ดึงดูดให้เล่นเป็นเวลานานนะครับแตกต่างจากผลงานชิ้นก่อนๆของค่ายอย่าง Skyrim หรือว่า Fallout ที่สามารถดึงดูดผู้เล่นให้ดำดิ่งอยู่ในโลกของเกมได้นานหลายร้อยชั่วโมง จากจุดด้อยที่ถูกพูดถึงหลายคนนะครับก็ลงความเห็นตรงกันว่า Starfield เนี่ยน่าจะเป็นเกมที่ดึงดูดผู้เล่นมากกว่านี้ หากตัวเกมมีขนาดที่เล็กลง และเน้นหนักในเรื่องของระบบการเล่น ภารกิจหรือเมืองที่มีความลึกหรือซับซ้อนมากยิ่งขึ้น แต่อย่างไรก็ตามนะครับณปัจจุบันก็ถือว่าเป็นแค่ก้าวแรกของตัวเกม ซึ่งทางทีมงาน Bethesda นะครับก็มีการปล่อยอัปเดตใหม่ออกมาเป็นระยะระยะ โดยล่าสุดเนี่ยก็มีการเพิ่มตัวเลือกการแสดงผลแบบ ดี แอล เอส เอส บน พี ซี นะครับก็ต้องดูกันต่อไปว่าในอนาคตของเกมนี้จะเป็นยังไง เพราะว่าล่าสุดทีมงาน Bethesda ก็ออกมายืนยันว่ายังมีทีมงานอีกกว่า สองร้อยห้าสิบ คนนะครับที่คอยพัฒนาแล้วก็ดูแลเกม Starfield กันอยู่ ข่าวต่อมานะครับศาสดา Gabe Newell นะครับยืนยันว่ายอมเลื่อนขายเกมดีกว่าที่จะปล่อยเกมแย่ๆออกมานะครับ อันนี้คุณ Gabe Newell หลายคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับ กล่าวถึงเรื่องนี้ในรายการสารคดีครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของ Half-Life ที่จัดทำโดยทีมงาน NoClip ผู้มีฝีมือในการทำสารคดีมาแล้วมากมายนะครับ ซึ่งในช่วงหนึ่งเนี่ยมีการพูดคุยย้อนไปถึงปลายปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ที่ Valve เนี่ยมีกำหนดจะต้องปล่อย Half-Life ออกมาแล้วนะครับ แต่พวกเขามองว่าตัวเกมมันยังไม่สนุก ดังนั้นจึงยอมที่จะเลื่อนวางขายออกไปอีก หนึ่ง ปีเต็มๆเลย และจวบจนถึงปัจจุบันนะครับพวกเขาก็ไม่เคยเสียใจเลยที่ตัดสินใจไปแบบนั้น ผมว่าบทที่เกมโดนเลื่อนเนี่ยคนจำไม่นานหรอกครับ แต่ถ้าเกมห่วยเนี่ยคนจะจำตลอดไป อันนี้พี่เกฟเขากล่าวไว้นะครับ คุณเกฟเนี่ยบอกว่าตอนนั้นพวกเขาสามารถที่จะฝืนปล่อยเกมออกมาวางจำหน่ายก็ได้ แต่ว่ามันจะไม่ใช่สิ่งที่บริษัทต้องการนะครับ ไม่ใช่กลุ่มคนแบบที่พวกเขาอยากจะเป็น และไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบที่เขาอยากจะได้กับผู้เล่นด้วย นอกจากนี้เนี่ยเจ้าตัวก็ยังเผยมุมมองเกี่ยวกับความสมจริงในวิดีโอเกมด้วยนะครับ ซึ่งเขาคิดว่าถ้าโลกแห่งความเป็นจริง นั่นหมายถึงการออกไปจ่ายตลาดซื้อของตาม list ที่จดไว้ มันก็ไม่ใช่เรื่องสนุกอะไรอยู่แล้วนะครับ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่เขาต้องมาหาความสนุกเอาในโลกวิดีโอเกม ที่อาจจะไม่ได้สมจริงไปซะทุกอย่าง โดยที่ Half-Life นะครับถือว่าเป็นผลงานระดับครูที่ครั้งหนึ่งนะครับได้พลิกโฉมวงการเกมไปตลอดกาล ซึ่งปัจจุบันตัวเกมภาคแรกก็มีอายุครบ ยี่สิบห้า ปีแล้ว และแฟนๆทั่วโลกก็เฝ้าคอยอยากจะเห็นภาคต่อเบอร์ สาม กันสักที จะมีหวังไหมในชาตินี้และข่าวสุดท้ายครับร้อนแรงไม่แพ้กันเมื่อคุณ Andrzej Sapkowski นะครับผู้เขียนนิยายต้นฉบับของ The Witcher ออกมาตัดพ้อบอกว่าทีมสร้างซีรีส์ทาง Netflix เนี่ยไม่ได้สนใจไอเดียหรือความคิดเห็นและคำแนะนำของเขาเลยแม้แต่น้อยในการสร้างซีรีส์ The Witcher คุณ Andrzej Sapkowski นะครับผู้เขียนนิยาย The Witcher ต้นฉบับเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อ Serial Killer นะครับที่งาน Vienna Comic Con นะครับโดยทางคุณ Sapkowski ได้พูดเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมในการผลิตซีรีส์ The Witcher ของ Netflix นะครับโดยกล่าวแบบติดตลกว่าทาง Netflix เนี่ยเขาไม่ได้สนใจฟังคำแนะนำของเขาในการสร้างซีรีส์เลยแม้แต่น้อยนะครับคุณซาบคอฟสกี้นะครับเขาเล่าว่าเขาเคยเสนอไอเดียให้ทาง Netflix นะครับแต่ว่าพวกเขาก็ไม่สนใจจะฟังเลย เหมือนประมาณว่าคุณซาบคอฟสกี้ที่เป็นเจ้าของผลงานเนี่ยเป็นพวก nobody คือเป็นใครก็ไม่รู้ครับจะมายุ่งกันทำไมอะไรประมาณนี้ ซึ่งย้อนกลับไปเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับคุณซาบคอฟสกี้ก็เคยออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับซีรีส์ The Witcher ของ Netflix ที่งาน Taipei International Book Exhibition ว่าเคยเจอซีรีส์ที่ดีกว่านี้นะครับแล้วก็แย่กว่านี้ก็เห็นมาแล้ว หรือหมายความว่าซับคอฟสกี้เนี่ยไม่ได้ชื่นชอบหรือว่าเกลียดซีรีส์ The Witcher เนี่ยเป็นพิเศษเท่าไหร่นัก แม้ว่า The Witcher ของ Netflix นะครับจะประสบความสำเร็จ แต่ว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์จากแฟนๆ อย่างต่อเนื่อง เพราะเนื้อหาซีรีส์เนี่ยเริ่มตีห่างจากต้นฉบับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยคุณเฮนรี่คาวิลก็ได้ถอนตัวจากการรับบทเป็น Geralt of Rivia นะครับโดยได้เลียมเฮมสเวิร์ธเข้ามารับบทบาทแทนในซีซั่นที่สี่ แม้ไม่มีสาเหตุที่แน่ชัดนะครับ แต่มีการคาดเดาว่าสาเหตุที่เฮนรี่คาวิลเนี่ยถอนตัวจากการรับบทเป็นแกรอลเพราะมีความคิดเห็นและแนวทางความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่ตรงกันกับทางผู้สร้าง เนื่องจากคาวิลนะเป็นแฟน The Witcher ตัวยงเลย จึงต้องการให้ซีรีส์มีเนื้อหาที่เคารพต้นฉบับมากที่สุด แต่ว่า Netflix เขาไม่เอาด้วยอะทำไงได้ ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่าอนาคตของซีรีส์นี้บน Netflix จะไปสิ้นสุดที่ตรงไหน แต่ที่แน่ๆก็ถือเป็นงานหนักของเหล่าผู้พัฒนาและนักแสดง เพราะดูเหมือนว่ากระแสความไม่พอใจและความผิดหวังของแฟนๆจะรุนแรงมากยิ่งขึ้นในตอนนี้ และนี่คือ ห้า ข่าวเด่นประจำสัปดาห์นะครับที่พวกเรา GamingDose คัดมาให้คุณผู้ชมได้ดูกัน ในสัปดาห์หน้าจะมีข่าวอะไรที่น่าสนใจอีกก็อย่าลืมติดตามพวกเรา GamingDose กันเอาไว้ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สัปดาห์นี้สวัสดีครับ